สิบ่สู้เอาแนวนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยเด้อพี่น้องก็มอบให้เจ๊ดำเดินแม่มาขอด แตงหมอบ่มอแล้วไผแพ้พาดบาท
แค่บายบายกันนะงามๆไง
พี่ลุงหันหน้าหาน้อง
บ่นะแท้บักน้อยอยู่ใส่
น้อยเอาไปลงน้อย
มึงน้อยนะ มันอยู่บ้านแล้วหนูนะ
เออฝากไปเลยเราบอกแล้วเราเอาแล้ว
มันบอกว่า
เอาทั้งเอียดนี่เลยเนาะ
ร่วมแล้วแหละ
ถ้ามาอยู่บนเดียวกันเลยดิ
เสียดายแต่เอาหน่อยเมื่อ
เฮ้ยมาแผ่บุญเด้อเฮ้ยทั้งสองลุงจอยคือกัน
บ่ได้ถือแต่ว่าผู้หันหลังมานี่
อันวันที่18ห่อกระต้ม
28
วันที่28ห่อกระต้ม29น่ะพามาลำเรื่องเด้อ
ออกใหม่หนึ่งคำเดือนหามือบุญนั่น
ตู้ยังถึง
บ่ได้เฮิงมืออื่นกับเพ่งพอแห้ง
ยังอยู่15มื้อ
16 มื้อ
15 มื้อเอาถึงบักมุมนี่จะบ่
ก็ได้
เอาแล้วนะเฮ้ย จะได้กับน้อง
มืออยู่เฮือนบ่ ไปหาอยู่เอง
อันนี้ต้องแพ้ไปลง14
14มึงอย่าลืมไปเด้อ
ไผไปมันเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน่ะบ่แม่นบ่ขอด
โอ้ยโอ้ยก็แม่นก่อนจะได้เลี้ยง
อีบุ้มบุ้มมามึงนะบุ้ม
ว้ายใครมาเลี้ยงเลี้ยงมันเต้
เด้น่ะเขาเลี้ยง
มึงนะบุ้ม
มาแผ่บุญพี่น้องเอ้ยและเรือทางนี้เรือพายบัดนี้เฮ้ย อันข้างลุ่มนี่เซาเกี้ยงบ่ ลังนั่นน่ะ
กินเองให้เด็กหน่อยกิน
แล้วแผ่เลย
สบายดีพี่น้อง
ยังหากะฮอดขึ้นมาหาเจแปแล้วก็ขึ้นมานี่
อีบุ้มเอามามึงเมื่อ
แล้วก็แม่อีแหละป้าอ้วน
เอาเมื่อไวๆมาอุเอา
เอาสวนเราอยู่เป็นบ่นั่นน่ะ
ไป
คือว่าวนะ
แล้วจัดการเองก็ได้ ก็ได้ ก็ได้ ในซ้ายคือบ่เห็นมีไผ เมื่อกี้เห็นน้ำละน้ำล้างน้ำอยู่จากๆอยู่ ก็ได้ ไผอยู่ซะ เลาะแผ่ตามหมู่บ้านพี่น้อย สบายดีเด้อพี่น้องจ้า <coughs> ไม่ใช่ร้อยไม่ใหญ่นะร้อย อยู่ทั้งเฮือนนั่นแหละ เฮ็ดหยังในเหนือหน่อย โอ้ย ไปเบิ่งหมอลำเมืองมาแล้วนี่ ป้าลงมาลงมา คือจะเอาสูงแท้
กันเองบ่แม่นแขกแม่นไก่
โอเค โอเค คันบ่
วันที่ 28 นะห่อข้าวต้ม บ่ฟังที่กู
ออกใหม่ 1 ค่ำเดือน 5
มื้อศีลดับนะห่อข้าวต้ม
บ่ได้ทิ่มแล้ว
เอามาคำหนึ่งนะพาหมอลำเรื่อง
มึงบ่ได้กินดอก มึงย่างไปย่าง
ไอ้มาเอ้ย สองคนน่ะ กูไปเห็นแถวกูเอาอยู่หั่นเด้อ
ได้ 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 บุญเด้
ว่าทำไมก่อนหมอพัก
ไปใต้กระดกพัดแต่บุญหั่นแหละ
ได้อยี่สายไฟมื้อน่ะ
มาก่อนเมื่อไหร่
ไก่หอมบ่แม่นพี่น้องกูเด้อแล้ว ไก่หอมบ่แม่นพี่น้องกูเด้อ หาขวดเปล่ามื้อนั้น ลุงตุงนั่งกันแล้ว
นั่ง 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 นั่ง
เอาแล้วเนาะ กว่าสิมาทิเนาะ
อ๋อ
อู้ย บัดนี้จะให้ปลาไปเห็นอยู่แล้วอะ
กระป๋องเบียร์นะเฒ่า
ไปแหละ เมื่อคืนบ่ได้ไปบ่ซะ
เออกองอันใหญ่
เสะ
เฮ้ย จองเด้อ แผ่บุญเด้อ วันที่ 28 นะห่อข้าวต้ม
เดือนนี้หรือเดือนหน้า
ออกใหม่ 1 ค่ำเดือน 5
ปลาขึ้นยังเฮิงแท้
บ่ได้เฮิง
มันสิเฮิงพี่ชัง
มื้อนี้ก็วันที่ 12 แล้ว วันที่ 28 นะห่อข้าวต้ม วันที่ 29 นะมื้อบุญ
10 ปลายมื้อคือเก่า
เออ เนาะอ้าย
เฮ้ย ให้ดอกอันแผ่กะแผ่อันบ่าวมุกวันที่ 14
เออ
บ่ได้แม่นแผ่วันที่ 14 มันไปลง 14
เออ
หัวมันก็ใส่ให้มัน
ตามมาพ่อบ้านบ้านเนี่ย
ไปมากระทามาเพื่อพี่น้องเอ้ย
จะแม่น
แต่น้อย
บ่ เขาเราอยู่เราบ่ให้ดี
หัวเขาเผยดิได้เพื่อนแท้จริงแต่ใคร
ได้เฮ้ย
ขณะอัน
ค่ะคุณนาง
หน่อยบ่
เริ่มแดดแล้วนะบัดนี้
ใช่เนาะ
อ้าว
แต่ก็ไปเฮ็ดงานกูมื้อมันนี่บ่ได้ไปกันนะ
เสี่ยวกะคันมีเงินกระจายค่านะ แต่ว่าเช้านี่
เอามันหนึ่ง เผื่อมีเท่าละ
โอ้ย แต่เก่ามีของยางมาเฮาเอาของยาต่อหนู
มันยะเพิ่มคุณตัวแล้วเสือแขกไป
เอาแล้ว เอาแล้ว ตอดเปียกๆ พอมาไล่กันอยู่ในเฮือนบาดนี้
จะมีแต่หมัดใหญ่ๆ
ไม่แม่ไม่นี่ไม่นี่
เหมือนลาบสะเทาบ่
เอาเพิ่มก็มีอยู่
เอาคนยางมาให้อาใส่ไง
เอาไปส่งเลยนะ
มาเดียวซอยตั้งซอยเราจะซื้อดอก มาละ10,000มาละ15 บาท
เอาสารแล้วปูมาให้หนังว่ามันเนี่ยก็จะหนัง
บอกมันสูงได้ฮะมันสูงได้ฮะ
นอนอยู่กับห้องมาแต่บุญ
จักสิฮ้อนยังนี่น่ะ ลมมันถังอยู่
นั่งหมอลำเลือง
ทางได้
ติดต่อได้เลยลูกชายนะ เป่าค่ำนะ ลูกไผ่โลสิล่มสิตายนำ ลูกไผ่ลานสาวนะ
ไม่ใช่ว่าเขาว่า <coughs> มันว่าหญ้าหญ้าเกาหญ้าอยู่แล้วอ่ะ เนาะ
ก็ยาและพี่น้องทั้งพ่อเหลือซะ
ลูกบ่จีบ
เออ
พระชิโบหญ้าสิไปว่านี่แหละ
เอ๊ะ ไม่ยาเศร้าเอื้อยพี่น้องเอ้ย
มามามาสิแผ่บุญเด้อแผ่บุญเด้อ แผ่บุญให้เขาบ่าวฮีบ
เฮ็ดบุญให้พ่ออีแม่
วันที่28นะมื้อห่อกระต้ม
เอาเป็น
29นะเป็นมื้องาน
ขั้นนั้นเดือนล่าก็ออกใหม่หนึ่งคำเดือนหา มือเต้ามือโฮมมือตั้งกองบุญ ออกใหม่หนึ่งคำเดือนหาเด้อ
หมอลำเรื่องเด้อ
เอราวัณอยู่เฮือนเบาคงอยู่เด้ เรื่องนี่แหละ ถือสาถือมอนไปตะเวียงตะเว้นโลด เอาหนามันก็เอาจอง
บ่แม่นสินอนหาเฮาบ่ได้นอนละ
มันนอนบ่
คืนนี้ก็นั่งของมกอยู่
เออเอ้ยหมาก
หมากโพด
หมากโพด
มันน่ะของไผก็หนาวๆก็
สู้
ดังไผนี่หั่นดิดังไผพิง
อืม
ตั้งมาแล้วก็มานอน
โอ้
อย่างเนี่ยอีเก้าอีเอนี่
โอ้
นะของไผ
โอ้ไหนเจ้โอ้นลงวัดบ่ได้นี่นะ
เจ้าเลยเฮาก็บ่ได้ไปไสเฮาก็มาก็บุญก็มาโกยขึ้นนี่ก็มานอนโลด
รับคักรับแน่ นอนรับหรือยังเนี่ย นอนรับหรือยังมื้อนี้นะ
รับเลย ตื่นแล้ว
ม่วนบ่เมื่อคืนน่ะลำเรื่องนะ
ม่วนเฮาม่วนหมอลำเรื่องมันหลายคน
น้อยปังได้ไปอยุ
เออก็ไปต่อนายฟังก็ได้ ไปหนังนี่อันนี้ก็อีพัน พันบันโมงพันกับอีเหลี่ยม ไปนะไม่ใช่ก็ไป อันว่า
เริ่มแน่แล้วพี่น้อง
ค่ารถน่ะ40,000
อืม
และแม่อีเอิ้นพาไป
อืม
อืม
ไปรถจักร
อืม
มันแพงโพดเขา
อืม ปะขึ้นเทิงนี้นะบาทนี่
มันนางเอ้ยแล้วจะ ดวงไผดวงมัน
เขียวยังดีเบิด
ป้าใหญ่
แล้วแต่ดวงไผดวงมันนางเอ้ย
บรรลุลูกพอเขียวสิไปเบิดเลย
ปฏิบัติสมอเฒ่าเนาะ
เออ
เฮานั่นขึ้นเฮือนลงตารางเฮาก็ยังขึ้นยากอยู่
ใช่ดอกมันอยู่ในตารางก็มันลมเย็นวีวี
โอ้ยเดือน 4 เดือน 5 ก็แบบนี้แหละนางของเฮือนบ่มีผ้า
เฮือนไม้เนาะป้าเนาะ
เฮือนบ่มีผ้า
โดยมันบ่แม่นเฮือนดินเด้ ลมมันก็เย็นมาจ่วย
เฮือนขี้ร้ายแนวนี้แหละนางเอ้ย
บ่ เฮามักเฮือนแนวนี้เฮานะ
เออ
ยามฮ้อนมันได้อยู่ตะลุมตะลาง
ป้าไปหน่อย
เฮือนดินน่ะออกมาแต่ในเฮือนจักแม่นยังโลด
สาวของแม่น้องดำ
แม่ยามหนาวนั่นถือ
กับยามฝนตกเนาะ
แม่นอันนี้นั่นเฮาลงมักแน่นี่อยู่โล่งๆลมอยู่เฮาได้อยู่ตะ
ยามเดือน 4 เดือน 5 ก็แม่นใส่กันนอนตารางก็สบายเนาะดำ
โอ้ย
ยังบ่ฮ้อน
เฮาก็บ่อยากขึ้นเฮาก็บ่ขึ้น
อ้าวเตียงก็มีนอน
บ่ได้นอนอยู่นางเอ้ย
ปีไม้ไผ่เพิ่นก็คักแล้ว บัดในเรื่องอาคออาบางเนาะเอ้ยพี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่ชวนก็เรียบร้อย
มีโซนเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่อันเฮือนนั่นลุง
กินข้าวกับหยังเช้า
ขัวแมงสร้างซุมเฮานะ
แมงสร้างแน่
เหลือสามเฮือน
ฝนตกก็ออกเนาะฝนบ่ตกก็ออกเนาะนางจักจั่นบ่ทันมี
ยังบ่ทันมี
ดับคักแล้วจักจั่นบ้านเฮาบ้านนาโมง
โอ้บ่ทันมีจักจั่นห้องเลยเดี๋ยวนี้
ดับคักแล้ว
มันฝนบ่ตกมันบ่ออกบ่
จักบ่ทันได้ยินเสียงมันฮ้อง
ยังทันได้คืออยู่ไปจังซี่แล้วรวนๆเรียนๆข่อยก็ได้
แม่น
เออ
เมื่อนั่งแล้วก็นอน
นอนไปทางนางตับบ่ได้เลยนาง
แต่เดี๋ยวนี้เราก็นอนแอนแอน
ไผมาเฮ็ดสู่แล้วว่ากินมาจุ
ลูกไผ่
ไผ่อันนี้
เมียไอ้แนท
เออบ่าวแนบนั่นเกิดที่เดียวมันก็บอกโต
เออ
ไอ้โป้ผู้ปอดโถโอ้ยฮ้อนนี่พี่น้องตอนมื้อเช้านี่เพราะว่าลมเหลืออีกประมาณสามหลังคาพี่น้องจ้าน้องสโนว์เนาะอันนี้ก็เป็นเอื้อยเป็นน้องของแม่น้องเป็นละสาวแม่น้องดำเนาะป้าสมเฮาของป้า บ่นี้เฮาก็เซลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกเมนทุกกำลังใจเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสบายดี